เลี้ยงหนูครับ
เอ่อ เพราะว่าเป็นคนบ้านนอกค่ะ เป็นคนบ้านนอกแล้วก็เอ่อ
เป็นคนบ้านนอกอะครับผม
พ่อแม่ก็พากินหนูกินปูแต่น้อยล่ะค่ะ <laughs> บัดนี้
ครับ อ๋อผมผมคนในเมืองนะคนในเมือง
ค่ะ <laughs> บัดเองค่ะ
โอ้ขายมากี่ปีแล้วต้นตำรับเนี่ย
ขายมาต้นตำรับ ยี่สิบ กว่าปีแล้วค่ะ
ปู ติดในเมืองในจัตุรัสนี่ก็คือคนเดียวเบิ่งคลิปเล่นๆก่อนนั่นสิครับผม
<laughs> ใช่ค่ะ
เบิ่งคลิปเล่นเล่นธรรมดานี่ล่ะครับ
อ๋อครับผม
เห็นเขาเลี้ยงก็อยากแบบเลี้ยงเลี้ยงแบบเลี้ยงไว้กินประมาณเนี้ยครับ
เอ่อ
เพราะว่ามันมันหายากครับ
ครับ
แล้ว
ตัวทีไว้ครับนี่เป็นตัวทีแล้วก็อันนี้เป็นที่วาง อ่าวางอาหารเนาะ
ครับ
แบบนี้จะดีมากกรณีที่หนูเขา เอามือสวัสดีครับเฮ้ <laughs> คนเอามือเฮ้ ชื่อชื่อน้องยังครับผม
ที่นั่งสแตมป์
ชื่อน้องสเต็มน้องสเต็มจะอายุจะจะขวบแล้วครับ
อย่าลืมกด subscribe ให้ด้วยนะครับ
ฟาร์มหนูพุกใหญ่ชัยภูมิอำเภอบ้านแท่นสวัสดีครับวันนี้นะครับผมก็อยู่ที่ อำเภอจัตุรัสนะครับจังหวัดชัยภูมิบ้านผมนี่เองนะครับวันนี้ก็ได้ มีโอกาสมาส่งหนูที่นี่ครับวันนี้ก็มาส่งหนูสองที่ครับตอนแรกก็ไปส่งหนูรอบสองให้กับอ่าที่อำเภอแก่งค้อนะครับเขาสั่งไปแล้วชุดหนึ่งนะครับแล้วก็เขาสั่งเพิ่มนะครับติดใจนะครับแล้วก็เลยมาส่งที่นี่ก็ค่ำหน่อยครับวันนี้ครับมาส่งสองที่นะครับแล้วก็มาส่งตรงนี้ก็เป็นพื้นที่ที่อ่าอยู่ ข้างๆหมู่บ้านครับเกือบใจกลางหมู่บ้านนะครับแต่ว่าตรงนี้เป็นบ้านเก่าหลังเก่านะครับนี่ครับที่เขาไม่อยู่แล้วนะครับเขาย้ายไปอยู่บ้านหลังใหม่แล้วเขารวยแล้วครับบ้านหลังนี้ก็เป็นบ้านร้างนะครับ บ้านนี้ไม่เป็นบ้านร้างๆเฉยๆผมขอซื้อก็ไม่ขายนะครับ <laughs> ก็ใต้ถุนบ้านนี้เจ้าของฟาร์มก็มาเลี้ยงหนูครับลองดูครับเป็นยังไงครับก็จริงๆพื้นที่นี้ก็ใหญ่มากครับถ้าจะเลี้ยงหนูจริงๆก็ได้เป็นโอ้โหประมาณเกือบห้าร้อยบ่อครับพื้นที่เยอะมาก แต่วันนี้ลองก่อนครับลองแค่นี้ก่อนเนาะ โอเคครับเดี๋ยวผมแนะนำจากเจ้าของฟาร์มครับสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
เอฝั่งไหนนอกขาวมาฝั่งนี้ครับมาฝั่งนี้เด็ดเขาฝั่งนี้เข้าจะได้ขาวคือกัน
<laughs> สิได้ขาวเนาะ ค่ะ
<laughs> ชื่อยังครับผม
อ๋อ ชื่อ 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 ชื่อเล่นเนาะ
ครับ
จ้ะ ชื่อน้องปลาจ้า
ชื่อน้องปานะครับน้องปาอยู่นี่อยู่ไสครับอยู่หมู่บ้านอะไรครับผม
<laughs> อยู่หมู่บ้านจานทุ่งจ้ะ
บ้านจานทุ่งครับตำบล
อำเภอ ตำบลหนองบัวใหญ่ค่ะอำเภอจัตุรัส
ตำบล ตำบลหนองบัวใหญ่ อำเภอจัตุรัส
ค่ะ จังหวัดชัยภูมิ
จังหวัดจังหวัดยังเนาะจังหวัดชัยภูมิเหรอ
จังหวัดชัยภูมิค่ะ <laughs>
<laughs> โอเคครับ ขออยากสอบถามเพิ่มเติมครับคิดจังไหนจึงอยากเลี้ยงหนูครับ
ค่ะ เอ่อ เพราะว่า เป็นคนบ้านนอกค่ะ เป็นคนบ้านนอกแล้วก็เอ่อ
เป็นคนบ้านนอกอะครับผม
พ่อแม่ก็พากินหนูกินปูแต่น้อยล่ะค่ะ <laughs> บัดนี้
ครับ อ๋อผมผมคนในเมืองนะคนในเมือง
ค่ะ <laughs> บัดนี้ก็
<laughs> เมืองนอก
ก็คือมันแบบว่าเพิ่นว่าเลี้ยงบ่ยากก็เลยลองเบิ่งค่ะ หนูก็ว่ามันจะน่าบ่ยากคือกัน
อืม ครับบัดนี้ผู้ใดเป็นคนอยากเลี้ยงก่อนแฟนหรือเจ้าของอยากเลี้ยงก่อน
จ้ะ เอ่อตอนแรกแฟนขอความคิดเห็นว่าอยากเลี้ยง
ครับ
แต่ว่าความใจเพิ่นน่ะ
อืม
ใจว่าอยากเอามาเลี้ยงเล่น
อ่า
แต่แต่ที่หนูไปหาพี่แล้วอยู่ฟาร์มหนูเห็นแล้ว
ครับ
ก็คือถ้าจะเฮ็ด
เออ
เฮ็ดเป็นธุรกิจดีกว่า หนูว่าอาจจะเป็นอาชีพ
เออ ครับ
เสริมได้อีกก็ได้ประมาณเนี้ย
ครับผมก็คือการเลี้ยงเล่นก็เลี้ยงได้ครับ แต่ว่าคันเลี้ยงเล่นแล้วได้เงินพร้อมมันดีกว่าเลี้ยงเล่นแล้วบ่ได้เงินเด้เนาะ
แม่นค่ะ
มันก็
ก็เลยลองเบิ่งค่ะมีความสุข
มีความสุขนำก็เลี้ยงนำอะก็
เพราะว่ามันก็มักไปทางนี้นำประมาณนี้ <laughs>
โอเค โอเคครับผม อาชีพปัจจุบันเฮ็ดหยังอยู่ครับน้อง
อาชีพปัจจุบันขายพริกแกงกะทิสดจ้ะ เป็นคุณแม่ขาย พวกหนูก็เฮ็ดงานส่งเพิ่นค่ะ <laughs> สูตรเองค่ะ
โอ้โฮสูตรเองเลยใช่ไหมครับ โอ้ขายมากี่ปีแล้วต้นตำรับเนี่ย
<laughs> ขายมาต้นตำรับ ยี่สิบ กว่าปีแล้วค่ะ
โอ้ติดในเมืองในจัตุรัสนี่ก็คือคนเดียว
<laughs> ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เอ๊บัดนี้อยากสอบถามเพิ่มเติมนะครับ
ค่ะ
ถ้ามีคนอยากสนใจอยากซื้ออ่ากะทิแกงสามารถส่งออนไลน์ได้บ่
เอ่อ สามารถส่งได้ค่ะ ติดตามที่เพจแล้วก็
ครับผม
Facebook
นี่ชื่อหยังครับบอกฝากเพจหน่อยครับ
ค่ะ <chuckles>
Facebook ชื่อหยัง
เอ่อ Facebook ปาปริก้าจ้ะ
ปาปีก้าเนาะครับโอเคเดี๋ยวส่งให้ผมผมเอาขึ้นจอให้เนาะปาปีก้าผู้ใดอยากได้อ่าสูตรไอ้อิหยังพริกแกงกะทิสด
ค่ะ ค่ะ <chuckles> ค่ะ แกงกะทิสด
แกงกะทิสดนะครับสูตรดั้งเดิม
ค่ะ
ยี่สิบ ปีครับ ยี่สิบปีการันตีความอร่อย
ค่ะ <chuckles> ใช่ค่ะ
คันบ่อร่อยนี่ยี่สิบ ปีเฮ็ดบ่ได้ดอก
แม่นค่ะ <laughs> ค่ะ
แม่นบ่โอเคสามารถสั่งซื้อได้
สั่งได้
จัดส่งได้ทั่วประเทศ
จัดส่งได้ในประเทศค่ะ ทั่วประเทศยังบ่ทันได้ขยายไปฮอดพู้น <laughs> ค่ะ
<laughs> โอเคจัดส่งได้ทั่วประเทศเนาะ โอเคครับขออยากสอบถามเพิ่มเติมหนึ่งหม้องนี้ตะกี้นี่เป็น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 บ้านอยู่หม้องนี้บ่ครับ
เป็นบ้านเก่าค่ะ แต่กี้อยู่นี่เฮ็ด
ครับ
แต่กี้ตรงนี้เป็นเฮ็ดพริกแกงปอกบักพร้าวขายค่ะ
อ๋อตอนนี้รวยแล้วก็ทิ่มไปเลย
อ๋อ ก็บ่ได้รวยพอมีพอกินจั่งซี้ <laughs> ก็เลย
<laughs> รวยแล้วก็ทิ่มบ้านหลังนี้ไปเลย
ไปซื้อที่ข้างนอกมันออกง่ายเข้าง่ายสะดวกค่ะ จ้ะตัวนี้ก็ปล่อยไว้ใช่ค่ะ
อ๋อซื้อที่ก็เฮ็ดบ้านใหม่อยู่พุ่น ธุรกิจก็ไปเฮ็ดอยู่พุ่น
ค่ะ แม่นค่ะ ย้ายไปเฮ็ดพู้นเบิด
อ๋อ
มันออกง่ายเข้าง่าย
ครับครับปีนี้ก็ปล่อยลูกรังว่างเปล่า
<laughs> ก็ปล่อยไว้มาโดนแล้วหลายปีแล้วค่ะ <chuckles>
เอ่อก็เลยมาวางหนูไว้ข้างล่าง อันนี้เบิ่งครับพื้นที่ตารางบ้านนี่ครับผมว่าสามารถเลี้ยงหนูได้ประมาณเกือบห้าสิบบ่อครับคันจัดระเบียบดีๆครับห้าสิบบ่อเลยครับฝั่งพุ่นก็จะมันเป็นบ่อขุนได้
ค่ะ
จริงๆบริเวณนี้หม้องเก่านี่แทบบ่ต้องไปลงทุนในโรงเรือนเพิ่มเลยครับคันว่าอนุรักษ์บ้านหลังนี้ไว้
ค่ะ
อืมผมว่านะ
ยายเลาอนุรักษ์ไว้ เลาบ่อยากม้าง
ครับ
เสียดายไม้แต่กี้แต่เก่าเพิ่นไปเข็นรถมาเอา <laughs>
อ๋อ บ่เป็นหยังครับคือรวยแล้วครับบ่ขายก็ได้เอาไว้ซื่อก็ได้ครับคนรวย
สาธุค่ะ รวย <laughs> ให้เลี้ยงหนูให้รวย ๆ อีก <laughs>
อา โอเคบัดนี้ขออนุญาตพาให้ผมพาเบิ่งบ่อนะครับ
ค่ะ
บัดนี้ในส่วนของบ่อเนาะมาเบิ่งในส่วนของบ่อครับผม ก็คือบ่อนี่ราคาจักบาทครับเนี่ยบ่อราคาจักบาทครับ
อ๋อ ตัวนี้เพิ่นได้มาเก้าสิบห้าบาทค่ะ
เก้าสิบห้าบาทความสูงเนี่ยจักเซนนี่ครับ
เอ่อ
สิบ่สี่สิบเซนบ่ครับ
สี่สิบค่ะ เพิ่นว่าสี่สิบ
เนาะสี่สิบเป็นแปดสิบเซนโอ้คือต่ำแท้นะเจ็ดสิบห้าอยู่นี่
ค่ะ ใช่ค่ะ แต่ตัวนี้ตัวนี้ต่ำกว่า
ผมว่าผมว่าสามสิบห้าเซนครับเนี่ย อ๋อข้างล่างต่ำกว่า
ค่ะ เพิ่นว่าข้างล่างต่ำกว่า
อ๋อข้างล่างยี่สิบห้าข้างบนข้างบนสี่สิบป่ะครับ
ค่ะ ประมาณนั้น
โอ้ต่ำมากต่ำมาบอผมข้างผมนี่ข้างล่างผมห้าสิบเส้นข้างบนนะยี่อ่ายี่สิบห้าอันนี้ต่ำกว่าผมอีก
อ๋อ ค่ะ
แต่ไม่มีปัญหาครับใส่ได้ครับยิ่งดีเข้าจับหนูได้ง่าย
ค่ะ
นะครับไม่มีปัญหาครับผมเก้าสิบห้าบาทเป็นต้นทุนที่ถูกมากๆถูกมากๆแล้วก็เบิ้งครับนี่ร้านนี้เป็นพื้นพื้นเก่าเนาะ
<laughs> ค่ะ ใช่ค่ะ
เอาบอมาว่างเรียบร้อยแล้วครับจบเลยโอ้สำหรับไม่แน่ไปสั่งเป๊บเดียวก็อยากได้หนูแล้ว
ค่ะ อาอยากได้หนู
<laughs> โอเคครับอันนี้เพื่อนเฮ็ดบอครับอ่าเฮ็ดเองเฟซเอง
จ้ะ เฮ็ดเองค่ะ ช่วยกันเฮ็ด
โอ
กับแฟนสอ้งคน <laughs> จ้ะ
ดีมากๆครับบ่ต้องจ้างนะครับฝีมือมาก
ยกใส่ปาดเอง จับเอง
โอ้เยี่ยมเยี่ยม
<laughs> ปาดปูนเอง ตัดเอง
โอเคครับผมผมขอไปสัมผัสนะครับผู้บงการก่อนผู้เริ่มต้นในเรื่องความคิดสวัสดีครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ชื่อพี่หยังครับผมเนี่ย
ชื่อวุฒิครับผม
ชื่อพี่อู๊ดครับผมเอรู้สึกจังไหนจังอยากเลี้ยงหนูตอนแรกครับ
ก็ บอกบ่ถูกคือกันครับเห็น
บอกบ่ถึก
เห็นเขาเลี้ยงนี่แหละครับ
อ๋อผมมาเบิ่งไปเบิ่งมาก็ร้อนแล้วผมมา
<laughs>
<laughs> กินหนูครับกินหนูป่ะครับ
กินครับ มักกินหนูนำแหละครับ
อ๋อ บัดนี้ก็คือรู้สึกว่าอยากเลี้ยงหนูเนี่ยคิดจังไหนบัดนี้คือไปบอกแฟนจังไหนครับจังจังว่าเลี้ยงหนูหรือว่าไปนำเสนอความคิดไปก่อนหรือชวนเขาเบิ่งคลิปเล่นๆก่อนจังซี่ครับผม
เบิ่งคลิปเล่นเล่นธรรมดานี่ล่ะครับ
อ๋อครับผม
เห็นเขาเลี้ยงก็อยากแบบเลี้ยง เลี้ยงแบบเลี้ยงไว้กินประมาณเนี้ยครับ
เอ่อ
เพราะว่ามัน มันหายากครับ
ครับ
แล้วก็ไปซื้อเขาก็ คือสิแพงอะ ก็ว่าจะตอนแรกก็ว่าจะเลี้ยงจักห้าบ่อสิบบ่อนี่ล่ะ
แพงเออ ครับผม
แล้วทีนี้แฟนไป บ่รู้จั่งใดอะเล่นเฟซไปเจอ
ครับ
เจอเพจนี่ล่ะ หนู หนูพุกใหญ่ชัยภูมินี่ล่ะครับ
ครับผม
ก็เลยแบบจริงจังแบบเริ่มแบบเอาชุดเล็กมาอะครับ
เออ ครับ
ประมาณยี่ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดบ่อครับ
ครับผม
รวมทั้งเบิด
ครับ
ก็เลยได้แบบเลี้ยงเป็นอาชีพเสริมอะครับ
ครับผมเนาะโอเค
ก็จะลองเบิ่ง
ครับก็ลองเบิ่งนะครับเป็นอาชีพเสริมก็จริงๆก็บ่ได้ลงทุนอย่างไรว่าจริงๆมันก็อันนี้เลี้ยงไว้ในบ้านเก่าอยู่แล้วนะครับเนาะบ้านบ้านบ้านเก่าอยู่แล้วบ้านนี้ก็คือแค่ซื้อท่อมาท่อก็ใบละเก้าสิบบาทอีกบัดนี้ถึกไปอีกบัดนี้ก็เลย
เก้าสิบห้าครับ
เออบ่ได้บ่ได้บ่ได้ยากหยังเนาะ
ครับ
ครับขออนุญาตสอบถามเพิ่มเติมครับนี่ในส่วนของระบบน้ำนี่เฮ็ดเองเฮ็ดหยังทุกอย่างแม่นบ่ครับ
เฮ็ดเองหมดครับ
เฮ็ดเองเบิดครับนี่ครับก็คือทำมาตรฐานมากแต่ว่าอยากตินิดนึงบ่เชิงกับตินะครับคือบอกให้ให้คนอื่นทราบนำเนาะ
ครับ
ในส่วนของฝาเนี่ยคือโอเคคือถูกต้องมาครับจับฝาไว้สองชิ้นแบบนี้นะครับฝา
ครับผม
ใช้ได้ครับสองชิ้นแบบนี้คือเขาเปิดจังซี่หรือเลื่อนแบบนี้ก็ได้นะครับเนาะส่วนข้างในบ่อนี่ครับนี่ครับข้างในบ่อทำแบบนี้สวยมากครับนี่ก็คือทำเป็นตัวทีไว้ครับนี่เป็นตัวทีแล้วก็อันนี้เป็นที่วางอ่าวางอาหารเนาะ
ครับ
แบบนี้จะดีมากกรณีที่หนูเขาอ่าออกลูกบางตัวหนึ่งเขาอยู่ฝั่งนี้เนาะบัดนี้ตัวแม่บัดนี้เขาจะไล่ตัวผู้กับตัวแม่ขึ้นมาอยู่ฝั่งนี้เบิดแหมเขาจะรู้สึกปลอดภัยครับผมข้างบนไม่ต้องปิดหยังเนาะที่ให้อาหารกันไว้สูงประมาณนี้ครับเพราะว่าถ้าไว้ต่ำเนี่ยมันสิสกปรกง่ายไว้สูงก็จะเริ่มดีขึ้นครับผมส่วนระบบน้ำก็โอเคครับความสูงก็ใช้ได้มันสิบห้าเซนนะครับนี่ครับแม่นบ่
ครับ สิบห้าเซนครับ
สิบห้าเซนออกขึ้นมาจากจากจุกแล้วก็มีจุกน้ำพอดีก็โอเคมันมีปัญหาครับแต่ว่าปัญหาที่ผมเห็นตรงนี้ก็คือหนึ่งก็คือที่ต้องแก้ไขก็คือในลวดของลวดมัดนี่ครับ
ครับผม
ลวดมัดอะครับนี่ นี่ครับลวดมัดลวดมัดนี่ก็คือมันหน่อยพดครับ มันต้องใส่ลวดมัดเส้นเบอร์สิบสาม สิบสี่อันนี้ก็ใช้ได้อยู่ครับแต่ใช้ได้ไม่นาน เดี๋ยวเขาก็ดึงกัดขาดครับลวดตัวนี้นะครับส่วนที่สองก็คือทีระบายน้ำเนาะ
ครับ
ทีระบายน้ำก็คือมันหน่อยพดครับใส่ใส่ยางเนี่ยมันกระตันพอมันขึ้นไปขี่ใส่ไปเหี่ยวใส่ ครับเดี๋ยวมันกระตันนะครับแนะนำให้เป็นท่อซีหุ่นเนาะแล้วก็ข้างล่างรัดพื้นแบบนี้เราต้องทำทีระบายน้ำออกไปข้างนอกหรือเอา เจาะเจาะหูไอ้ขวดไอ้น้ำ หนึ่งจุดห้า ลิตรนะครับ
ครับ
มาใส่ข้างล่างให้มันเต็มก็จังเอาเก็บไปทิ่มแล้วแต่เราสะดวกครับผม
อืม
เนาะอันนี้คืนยกเข้าสะดวกแต่ว่ายังซีบ่ได้ครับมันสิเปื้อนมันสิเจิงเพราะว่าหนูระบบน้ำนี่มันมันสิกดน้ำเล่นหนูมันกินน้ำได้เบิดมันกดน้ำซ้ำมันจะกินอิ่มมันกดน้ำทิ่มมันลายครับ ประมาณนั้นครับผม เนาะ โอเคครับอันนี้ก็บ่น่ามีปัญหายังแก้ไขนี่ก็เรียบร้อยก็อย่างที่บอกกันให้ดีก็คือให้ใส่กันกัดเนาะอย่างที่แจ้งใส่กันกัดตามที่แนะนำไปตรงหันกันกัดนี่จะดีสุดแล้วก็ยืดอายุการใช้งานของในส่วนของอ่าจุกน้ำหลายๆโอเคครับผม ถ้ามีคนสนใจครับ
ครับผม
อยากจะมาเลี้ยงหนูอยากจะมาชมหนูอยู่นี่สามารถเข้ามาเยี่ยมชมได้ป่ะครับ
เยี่ยมชมเลยครับ
<laughs> อยู่นี่อยู่ไสครับผม
อยู่บ้านจานทุ่งครับ
บ้านจานทุ่ง
ครับ ตำบลหนองบัวใหญ่อำเภอจัตุรัส
ตำบลหนองบัวใหญ่อำเภอจัตุรัส
จังหวัดชัยภูมิ
จังหวัดชัยภูมินะครับขอเบอร์โทรนะครับผม
ศูนย์เก้าห้าห้า ครับ
ศูนย์เก้าห้าห้า
แปดสองเก้า
แปดสองเก้า
หนึ่งศูนย์สอง ครับ
หนึ่งศูนย์สองติดต่อผู้ใดเนาะครับเนาะ
ติดต่อทางผมเลยครับ
ครับซื้อยังเนาะครับเนาะ
ชื่อวุฒิครับผม
เออติดต่อชื่อน้องวุฒินะครับเนาะหรือพี่วุฒิก็ได้อยู่นี่ครับว่าอ่าสนใจมาเบิ่งหนูมาเลี้ยงหนูใต้ทุนบ้านนะก็โทรมาได้นะครับเนาะ
ครับผม ครับ
แล้วก็ถ้าสนใจไอ้ไอ้พริกแกงกะทิสดสามารถติดต่อได้ป่ะครับ
ติดต่อเลยครับ ติดต่อมาเลยครับ
ติดต่อได้เลยเนาะ
ครับผม
ส่งได้ทั่วประเทศ
ได้ครับ ทั่วประเทศก็ได้ครับ <chuckles>
เออ โอเคครับผมครับวันนี้ฟาร์มหนูพุกใหญ่ชัยภูมิภูมิเทนกับอ่าน้องวุฒินะครับเนาะ
ครับผม
นะครับนี่ครับ กับกับกับน้องอะไรครับเนี่ยครับ
น้องปลาค่ะ
น้องปานะครับขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย
<chuckles> ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เอามือสวัสดีครับเฮ้คนเอามือเฮ้ ชื่อชื่อน้องยังครับผม
ที่นั่งสแตม
ชื่อน้องสเต็มน้องสเต็มจะอายุจะจะขวบแล้วครับ อายุจะขวบแล้วลูกมีมีผู้สาวไปครับมีผู้สาวไป
คลิปจบแล้วครับ กด subscribe ให้ด้วย